นุ่มๆครับ ดูครับโอ้โห นี่ครับ ฉ่ำครับ ลองไปกินกับข้าวสวยแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าวสวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วครับกับ channel ทำเองอร่อยเองครับวันนี้ผมก็จะพาไปทำอาหาร อีกแล้วนะครับสไตล์มันฮาโหดไม่ใช่โหดมันฮาเอ้ยไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นครับวันนี้ครับผมก็จะพามาทำน่องไก่ครับนี่ครับพามารู้จักกับน่องไก่ก่อนครับแล้วเราจะทำอะไรต่อไปครับเดี๋ยวเราต้องติดตามชมนะครับ ก่อนอื่นครับ ใส่เกลือลงไปเลยครับใส่ภาชนะครับ โอ้โหเกลือใส่อย่างนี้เค็มแน่ๆครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราจะ ใช้เกลือนะครับทำความสะอาดน่องไก่สิ่งสกปรก แล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำครับเกลือจะช่วยขัดคราบสกปรกและสิ่งตกค้างได้ดีนะครับ ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่นะครับ ขาวนวลแล้วครับโอ้ย น่องขาวๆไม่ใช่ครับเดี๋ยวเราจะทำการ แล่เนื้อคืนพ่อกระดูกคืนแม่ดูหนังจีนมากไปครับสงสัยจะดูนาฬิกามากไปไม่ใช่ครับเราจะทำการแล่ครับตัดเส้นเอ็นมันเลยครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วทำการ ชำแหละ นี่ครับผ่าครับ นี่ครับ หลังจากที่เราแยกเนื้อออกจากกระดูกเรียบร้อยครับเราก็ทิ้งเนื้อไปครับเอากระดูกไว้แทะครับเฮ้ยไม่ใช่ครับผิดครับทิ้งกระดูกไปครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเนื้อไว้หมักครับ นี่ครับ หยอดเกลือลงไปครับ นี่ครับแล้วก็ นวดให้เขาเคลิบเคลิ้มครับ ขาวอวบหมวยสวยเอ้ยไม่ใช่ครับ หมายถึงน่องไก่ครับขาวมากครับล้างมาอย่างดีครับดูครับ นวดนวดครับเคลิบเคลิ้มแล้วครับ ซีอิ๊วขาวครับหยอดลงไปเลยครับ นี่ครับโอ้โห นี่ครับ สองฝั่งครับโอ้โห ต่อด้วยนี่เลยครับ ซอสหอยอีก โอ้โหหยดแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปก็ ซีอิ๊วดำครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับโอ้โห พริกไทยครับโอ้โหดูครับ แล้วก็ ทำการนวดให้เขาเคลิบเคลิ้มนะครับ อาหารถึงจะอร่อยครับดูครับ นี่ครับนวดให้ นี่ครับ ให้ถูกวิธีอย่างนี้นะครับ หมักจนหมดทุกชิ้นเลยนะครับ ครับพอเราหมักได้อย่างนี้เราก็ หมักไว้ประมาณ 5-10 นาทีครับเดี๋ยวเราจะไปทำส่วนอื่นกันต่อครับไปครับเมื่อหั่นหอมเสร็จครับเราก็จะเรียกกระทะมาครับกระทะเอ้ยเอ้ยกระทะอยู่ไหนอยู่นี่กระทะเอ้ย ถามได้ตอบได้ได้อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ครับโอ้โห มาด้วยความรุนแรงครับ หลังจากเรียกกระทะมาเรียบร้อยครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ แล้วเราก็จะทำการ ผัดหอมให้หอมนะครับโอ้โหผัดหอมให้เหม็นไม่ได้ครับต้องให้หอมนะครับ ให้มันเหลืองเลยครับ นี่ครับเมื่อทอดไก่ได้อย่างนี้ครับยังไม่เสร็จนะครับ เราใช้พริกไทยดำครับโรยลงไป ตามด้วยน้ำตาลอีก แล้วก็นี่เลยครับ พริกขาวอีกนิดหน่อย นี่ครับจะขาดไม่ได้เลยครับโอ้โหสีทองครับน้ำอมฤตครับ เทให้ท่วมครับ พอได้งี้ท่วมแล้วครับ เราก็จะทำการปิดฝาครับจนกว่าน้ำอมฤตแห้งนะครับ โอ้โห นี่ครับครอบไว้เลยครับ นี่ครับพอน้ำแห้งขนาดนี้แล้วครับ แล้วก็ทำการใส่หอมที่เราผัดไว้เลยครับ ก็นึ่งต่ออีกสักแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพอเสร็จแล้วครับแต่ก็ได้ ข้าวหน้าไก่หมักเบียร์เนื้อนุ่มๆครับ ดูครับโอ้โห นี่ครับ ฉ่ำครับ หลังไปกินกับข้าวสวยแล้วนะครับน่องไก่ทำนี้อร่อยแน่นอนครับ นี่ครับข้าวหน้าไก่นึ่งเบียร์นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ดูคลิปจบช่วยกดไลค์กดแชร์ครับมีอะไรก็กดไปให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับ